เรื่องของคาบูเนาะ ล้างคาบูใหม่ตัวนี้คือรถถ้าจอดทิ้งไม่นานเนี่ยยังไงเราต้องล้างคาบูใหม่นะฮะอันนี้ล้างคาบูใหม่นะครับเปลี่ยนตัวก๊อกวาล์วน้ำมันนะครับแล้วก็เปลี่ยนถังน้ำมันใหม่นะครับเพราะว่าสภาพตอนแรกเนี่ยคือ ต้องล้างชุดสีทั้งหมดเลยเพราะว่าฝาถังเนี่ยตรงเกลียวมันอะมันแตกมันหลุดนะครับ ก็เลยจะต้องล้างแล้วก็เปลี่ยนถังใหม่นะครับตัวนี้นะครับตัวฝาดึงเนี่ย ตัวสายเชือกเนี่ยขาดคาด้านในเลยเนาะอันนี้เลยต้องเปลี่ยนฝาใหม่ เปลี่ยนประเก็นใหม่นะครับแล้วก็ เช็คตัวระบบเบรกเนาะระบบเบรกยังใช้ได้หน้าหลังนะครับ ใส่ตัว แฮนด์นะครับเสริมความสูงเวลาเด็กเขาอายุเยอะแล้วเนี่ยเขาสูงขึ้นตัวเขาใหญ่ เด็กเขาจาก4 ขวบเนี่ยเป็น 5-6 ขวบแล้วเด็กบางคนโตใหญ่ขึ้นเนี่ยก็เปลี่ยนเป็นแฮนด์อย่างนี้ตุ๊กตาพร้อมแฮนด์นะครับตุ๊กตานี่ประมาณ200แฮนด์ประมาณ100 บาทนะฮะก็ ใส่มายกสูงเพื่อจะได้ไม่ติดขานะครับเช็คเบื้องต้นก็จะมีเรื่องของโซ่ด้วยที่ผมเรื่องของโซ่นะที่ผมเอาโซ่ไปล้างแล้วข้อบางข้อเนี่ยมันเหมือนว่า โซ่มันตายเนาะผมก็จะต้องเปลี่ยนตัวข้อบางข้อด้วยนะครับ โอ้ ถ่ายล่าง สวัสดีครับ jukminibike มาอีกแล้วนะฮะวันนี้เรามากับนี่เลยสภาพรถมาแบบดิบๆเลยนะดิบมากดูสภาพรถเบื้องต้นนะก็ประมาณนี้เนาะก็เอามาจอดให้เราเช็คดูเพราะว่ารถเนี่ยจอดมานานมากแล้วน่า จะครึ่งปีหรือ1 ปีเนี่ยแหละก็เบื้องต้นที่เห็นก็จะเป็นอย่างนี้นะนี่ ก็คือสายดึงสตาร์ทเสียนะครับสายดึงสตาร์ทขาดหายไปเลย น่าจะดึงแรงจัดอาการเบื้องต้นจะต้องล้างคาบูนะครับแล้วก็เปลี่ยนฝาก่อนนะครับมันสตาร์ทติดไม่ติดยังไงก็เดี๋ยวต้องมาดูอีกทีนึงนะครับแต่ต้องล้างตัวชุดสีก่อนนะครับไปเราไปล้างชุดสีกันดีกว่าไป
อืมเยิ้มเลย โอ้
ขัดง่าย
ทิ้งไว้ก่อน จะได้ขัดง่ายใช่ไหม
เอาวางไว้นี่ก่อนนะ เดี๋ยวเราจะต้องทำความสะอาดตัวโครงตัวนี้เนาะแล้วเราต้องใช้ถุงก๊อบแก๊ปตัวนี้นะ ก็ห่อไปเลยนะครับ
อ๋อ
ถึงแม้ว่าเราจะต้องล้างคาบูเนาะแต่ว่าเราห่อกันไว้นะครับทุกคนถ้าเกิดจะทำความสะอาดก็ต้องระมัดระวังเรื่องตรงนี้ด้วยเนาะ เอาถุงห่อไว้นะครับแบบนี้เนาะ แล้วเดี๋ยวเอายางรัดด้วยก็น่าจะดีน่าหายางมารัดแดง
อ๋อ
นี่
เอาหนังยางรัดไว้อีกทีนึง
รัดตรงคอมันไว้อย่างงี้
โอเค
โอเคเนาะ นี่นะ
เดี๋ยวก่อน กันน้ำเข้าครับทุกคน
อันนี้
เฮ้ยกันน้ำออกหรือเปล่า
ใช่ กันน้ำออก เฮ้ยรัดแล้วนะอ๋อมันอยู่ในนี้มันอยู่ตรงนี้ไอตัวรัดไม่เข้าไอตัวรัดไม่เข้าอันนี้มันเป็นแบบด้านข้างนี่โอ้โหเสียหน้าเลยนี่
โอ้เธอ เยโด ใหม่เฉยเลยทุกคน ใหม่เฉยเลย ตอนนี้ รอบที่5แล้วนะทุกคน
อีกรอบนึงโยนทิ้งขยะเลย นี่นะฮะล้างเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เนาะ ไม่สะอาดแบบ เสร็จทั้งหมดนะครับก็ท่อก็จะเป็นสนิม นะ ก็คือเจ้าของไม่ค่อยได้ล้างเลยนะครับ ถูท่อ ก็ที่เหลือจะต้อง ล้างคาบูเนาะ อย่างนี้ก็เดี๋ยว ต้องไปล้างคาบูนะครับล้างคาบูเสร็จกันมาดูกันว่า จะมีส่วนไหนอีกนะที่ต้องเช็คนะครับก็ประมาณนี้นะฮะเบื้องต้นเจ้าของเขาบอกว่าสตาร์ทไม่ติดนะครับก็คือสตาร์ทจนไอตัวฝาดึง สายขาดเลยนะฮะก็น่าจะสาเหตุตัวนี้นะ ถอดฝานี้ก่อนนะครับ ก็ข้างในเป็นอย่างนี้ต้องเช็คตัวนี้ด้วยนะฮะตัววาล์วปิดเปิดน้ำมันนี่รวมแล้วเนี่ย นี่นะฮะก็คือพอถอดออกมาก็เป็นอย่างนี้เลยเนาะ ก็คือสาเหตุหลักที่ไม่ติดนะครับ ลูกยางเห็นไหม มันบิดเห็นไหม ลูกยางบิดเนาะเดี๋ยวผมจะงัดลูกยางมาให้ดูนะครับทุกคน เรามาดูพร้อมกันนะ ลูกยางมันบิดนะ พอลูกยางมันบิดมันก็อุดรูน้ำมันนะครับ นี่นะฮะ นี่รูน้ำมันมันอยู่ตรงนี้นะ เมื่อกี้เนี่ยลูกยางมันบิดสภาพนี้นะฮะก็คือนี่เป็นอย่างนี้ก็คืออุดรูน้ำมันทางเข้าออกน้ำมันทางลงน้ำมันก็เลยสตาร์ทไม่ติด ทีนี้ถ้าเปลี่ยนตัวนี้แล้วล้างคาบูแล้วยังไงก็ติดครับมาดูกันครับ นี่นะฮะเดี๋ยวผมจะเปิดนี้ให้ดูเนาะ เผื่อทุกคนไม่เคยเห็นนะครับ ได้เลยนะครับ
ทาดา
เห็นไหมจะมีคราบมีอะไรพวกนี้เนาะนี่ ดูคราบนะครับ เห็นไหม คราบก็จะเป็นอย่างนี้เลยสภาพนะครับ นี่คือสาเหตุที่ว่าทำไมเราต้องล้างนะครับ นี่ข้างด้านในเห็นไหม มันจะมีตะกอนน้ำมันอ่ะก็คือน้ำมันเวลาเราเติมนะครับ ถ้าเติมแบบ ไม่ได้กรองก่อนที่จะเติมมันก็จะมีเศษข้างในมันก็จะทำสาเหตุทำให้น้ำมันรั่วออกทางสายใต้คาบูนะครับ ต้อง ตัวกรองต้องล้างน้ำมันเบนซินเสร็จแล้วก็เป่า ให้มันสะอาดนะ เพราะว่าตัวกรองตัวเนี้ยมันมีเศษฝุ่นหรือว่าขี้โคลนอะไรเข้าไปด้วย อย่างตัวเนี้ย ก็ต้องทำความสะอาด อันนี้ก็ล้างเรียบร้อยนะล้างน้ำมันเบนซินแล้วก็เป่าเสร็จเรียบร้อยนะครับมาถึงขั้นตอนตอนที่เราจะใส่ตัวนี้นะ ตัวนี้ลูกยางนะ นี่ อันใหม่นะครับ ยางใหม่ เราใส่เนี่ยมันจะมีล็อกของมันเนาะ ปุ๊บ นี่ไง มันต้องลงล็อกอย่างนี้นะครับตัวนี้ถ้าเกิดว่าเราปิดเปิดบ่อยนะครับมันก็จะส่งผลทำให้ตัวปิดเปิดน้ำมันเนี่ย มันบิดตัวลูกยางปิดเปิดน้ำมันเนี่ยลูกยางตรงเนี้ย มันบิดรูทำให้สตาร์ทไม่ติด ตัวนี้ก็จะใส่ประมาณนี้เนาะ อะไรอ่ะ คืออะไร จะติดตั้งเครื่องให้เร็วกว่าเดิมอ่ะ ฮะ
ดูสภาพมันด้วย
นี่จะใส่เครื่องตัวนู้นเหรอ
มีคนช่วยแล้วนี่แกนะ
ไม่ต้องหรอกครับ นี่มาถ่ายตรงนี้ถ่ายอะไรทางนู้น นั่นนะอันใหม่เลยเนาะ แนะนำก็สั่งซื้อตามพวก Lazada หรือ Shopee เนาะอันนี้นะใส่ พิมพ์คำว่าวาล์วปิดเปิดน้ำมัน411เนาะ นะประมาณนี้
ทิ้งลิงก์ไว้เลยสิ
เดี๋ยวยังไงก็ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับไอ้ตัวนี้ก็
ง่ายง่าย
ล้างเสร็จปุ๊บเราก็ใส่ประมาณนี้เลย ง่ายๆนะครับแล้วจะมีตัวนี้เนาะตัวริมมัน ใส่เข้าไปเลยครับ อ่ะประมาณนี้นะ ตัวนี้ใส่ แล้วก็ ตัว ประเก็นยางเนาะ ปึ๊บ ฝาปิดตัวนี้ล้างสะอาดเลยนะประมาณนี้นะ นี่นะขันน็อต ก็ล้างคาบูก็ล้างง่ายๆนะครับแต่ว่าถ้าเพื่อนๆไม่มี ตัว เขาเรียกว่าลมเป่าเนาะ ก็ต้องใช้น้ำมันสะอาดล้างสัก 2-3 รอบนะครับ นี่ฮะตัวประเก็นก็จะเป็นชุดทั้งหมดเลยนะของเครื่องเขาจะขายเป็นชุดอย่างนี้เลย นะครับนี่ เป็นของ411เนาะ นี่ตัวประเก็นอันนี้ต้องเปลี่ยนเนาะ เปลี่ยนประเก็นท่อนะเพราะว่าดูสภาพแล้วน่าจะต้องเปลี่ยนนั่นแหละเพราะนานมากเลย นี่นะ ถอดมาแล้วแตกหมดละประเก็น เพราะว่าประเก็นท่อเนี่ยถ้าเกิดว่ามันแตกมันอะไรเนี่ยเวลาสตาร์ทเครื่องเสียงท่อมันก็จะรั่วเนาะมันดัง มันก็จะมีตัวนี้ด้วยนะ ทีนี้เปลี่ยนเลยนะครับนี่ เปลี่ยนง่ายๆนะครับ ตัวนี้ก็คือต้องเครื่องเย็นนะครับ ถ้าร้อนหรืออุ่นนะครับเราขันน็อตเนี่ยตัวเกลียวมันจะหลวม เกลียวมันจะรูดนะครับ ไม่ใช่หลวมรูดเลยแหละ พอเกลียวรูดก็นั่นแหละครับต้องตามเกลียวใหม่ เจ้าของบอกว่าอยากต่อแฮนด์ขึ้นมา เพราะว่าขับอย่างนี้มัน เตี้ยไปขับแล้ว คือเจ้าของเขาตัวโตขึ้นแล้วเนาะ
เขาอยากได้แฮนด์แบบนี้ทุกคน
ใช่ก็เลย
เขาอยากได้แฮนด์แบบคันนี้เลยจะได้เลี้ยวง่ายวงเลี้ยวแคบลง
นี่เราก็ สั่งตุ๊กตามาแล้วนี่
นึกว่าตุ๊กตา
อันเนี้ยตุ๊กตาแฮนด์เนี่ยใครอยากได้ก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ นะนี่ พร้อมแฮนด์ หาจุดยึดก่อนเนาะ เราค่อย mark จุดเลยนะฮะเดี๋ยวเรายึดแบบคร่าวๆก่อนเนาะ เราค่อยมา mark จุดทีหนึ่งนะครับ เราก็จับยึดจุดประมาณนี้เนาะใส่ก็ใครประมาณไหนก็เอาตามตัวเองต้องการนะครับ นี่ผมก็จะวัด center เนาะ นี่ประมาณ center อยู่ประมาณ5เซนเนาะนี่นะ5เซน นี่เรา center ประมาณ5เซนนี้เราก็มาวัดออกข้างละจาก center ตัวนี้เนาะออกข้างละ 2.5ได้ประมาณนี้เนาะแล้วทีนี้ตัวกึ่งกลางตัวนี้นะครับ อันนี้มัน3จุดเท่าไหร่3นิดๆนะครับ ก็ประมาณนี้ อันนี้เดี๋ยวเรามาเจาะได้เลยเนาะก็ นี่ได้รูประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลองมา test ลองเอาน็อตมาใส่ก่อนเนาะ เนี่ยทุกคนน็อตของเขา นี่ไงพอดีเลยเห็นไหม ก็ประมาณนี้เจาะอีกฝั่งหนึ่งตรงนี้ ทีนี้เราก็มาลองใส่กันเลยนะครับนี่ทุกคนรูก็จะประมาณนี้เนาะอันนี้เราก็ลองใส่น็อตเลยนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้เลยนะแล้วก็ขันยึดให้แน่นเลยนะครับได้ประมาณนี้แล้วเนาะ เราต้องใส่ตัวนี้เนาะเห็นไหม เสร็จปุ๊บเนี่ยเราต้องใส่แหวนรองก่อนเนาะ ประมาณนี้ แหวนรองประมาณนี้นะใส่แหวนรอง ก็สวมไป นี่ข้างล่างก็ต้องมีแหวนรองนะถ้าไม่มีแหวนรองมันจะฝืดนะครับ ปึ๊บ เราจะได้ประมาณนี้นะ เปลี่ยนคันแล้ว นะฮะ ตัวโซ่เนาะ สนิมเยอะมากนะครับก็เอาแช่น้ำมันเบนซินหรือแก๊สโซฮอล์ก็ได้เนาะ ก็แช่ไว้สักพักก่อนเนาะเอาสนิมออกก่อน แล้วก็เดี๋ยว จะใช้ตัวนี้นะฉีดนิดนึงนะครับ ให้มันลื่นๆหน่อยเพราะว่าดูแล้วสนิม มันกัดนะครับทำให้โซ่ตายเจ้าของเขา ไม่อยาก จ่ายเยอะนะครับ save cost ก็ประมาณนี้เนาะ ล้างของใครมีรถรุ่นนี้ ก็ล้างแบบนี้ได้เลยนะฮะ ครับ เรามาถึงตัวขั้นตอนที่เราจะต้องติดตั้งตัวถังนะฮะตัวนี้ ต้องเปลี่ยนสายใหม่เนาะแล้วก็เปลี่ยนกรองน้ำมันใหม่นะครับผม ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยก็จะประมาณนี้นะ ของใหม่หมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะรัด cable tie นิดนึงนะฮะตรงนี้ ครับมาเติมน้ำมันกันนะฮะ ใช้ตัวกรองนะฮะเติมน้ำมัน มันจะได้สะอาดนะครับ จะได้ไม่ต้องล้างคาบูบ่อยนะครับ เดี๋ยวเราลองสตาร์ทกันก่อนนะครับ ยกขึ้นนะครับแล้วก็ดึงสตาร์ทเลยนะครับ โอเคมาถึงขั้นตอนตอนที่เราประกอบไปเลยนะฮะเดี๋ยวผมจะ cable tie รัดพวกนี้เก็บ เล็กๆน้อยๆก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาประกอบชุดสีก็จบแล้วนะฮะสำหรับคันนี้ติดปกตินะครับคันนี้ เสร็จแล้วอันนี้ก็ไม่ใส่นะครับใส่ไม่ได้นะครับ นี่ตรงนี้ใส่ไม่ได้เนาะเพราะมันจะติดแฮนด์ด้านบนเนาะเดี๋ยวเอาคืนลูกค้าเข้าไปนะประมาณนี้เนาะสตาร์ทเครื่องติดตามปกติละเพราะว่าปัญหาหลักๆของตัวนี้ก็คือเรื่องของคาบูนะครับมันต้องล้างคาบูใหม่นะครับก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับถ้าเกิดว่ามีลูกค้าหรือใครก็แล้วแต่เอารถมาให้ผมเช็คให้เนี่ย ผมจะมาอัปเดตนะครับว่ามีอะไรที่จะต้องเปลี่ยนที่ต้องทำบ้างสำหรับรถรุ่นอื่นๆนะอันนี้มันเป็นตัวบิ๊กไบค์เนาะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นวิบากมีอะไรที่ต้องเปลี่ยนต้องดูแลบ้างส่วนมากก็ไม่มีอะไรครับมีแต่ตัวคาบูอย่างเดียวนะครับถ้าผสมน้ำมันออโตลูปตามอัตราส่วนที่ผมแนะนำไปยังไงก็ไม่มีอะไรเยอะที่จะต้องเปลี่ยนประมาณนี้นะครับไปละสำหรับใครชอบก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับไปละครับสวัสดีครับบ๊ายบาย